รถบ้านคุณชวลิตทุกท่านนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมสวัสดีครับมาเจอเคอีกแล้วนะฮะที่ Chawalit Car นะฮะรถบ้านคุณชวลิตนะครับผม คิดถึง รถยนต์มือสอง คิดถึงเราคิดถึงชวลิตรถบ้านคุณชวลิตนะครับที่นี่มีแต่รถคุณภาพเกรด A นะครับเพื่อนๆซื้อกับเราไม่ต้องกลัวนะครับปลอดภัยมั่นใจแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเรามีการการันตีจากพี่ชวลิตนะฮะกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะฮะแกเป็นผู้มีประสบการณ์ทางด้านรถยนต์มือสองมามากกว่าสามสิบปีนะฮะเพื่อนๆซื้อรถไม่เป็นมาซื้อกับเราได้นะครับผมแกดูให้หมดแล้วนะเพื่อนๆมาซื้อที่นี่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะเราเอกสารครบปลอดภัยแน่นอนนะครับสามารถโอนได้ทุกคันนะครับรถรถที่เราโอนได้ทุกๆคันเลยนะครับเพื่อนๆแล้ววันนี้เคมีรถ PPV มาฝากสี่คันนะครับ จากสี่ค่ายยักษ์ใหญ่นะครับเป็นรถครอบครัวลุยด้วยครอบครัวด้วยนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆสี่คันสวยมากไมล์น้อยๆรถสวยๆไมล์น้อยๆอยู่ที่นี่แล้วนะครับสี่คันอยู่ข้างหลังเคนี่เองนะฮะเดี๋ยวเค เดี๋ยวเคให้ดูก่อนฮะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเคให้ดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าคันแรกนะฮะเป็นเจ้านิสสันเทอร่านะครับนิสสันเทอร่า สองจุดสาม วี แอล นะเพื่อนๆนะเป็นตัว โฟร์ wheel นะฮะตัวนี้เป็นตัว โฟร์ wheel ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเองไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะตัวนี้ป้ายแดงออกห้างนะล้านสี่ห้านะล้านสี่ห้าวันนี้เหลือ แปดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน นะหายไปประมาณ ห้าหก แสนนะเพื่อนๆซื้อ ซื้อซื้อมือสองต้องซื้อรถประมาณนี้นะเพราะเขาหายไปประมาณ ห้าหก แสนเลยนะครับอ่าและอีกคันหนึ่งนะฮะเป็น โอ้โหรถยอดนิยมนะฮะตัวขายดีของทางค่ายนี้เลย Isuzu นะครับเป็น Isuzu Mu X นะครับเครื่อง สามพัน นะฮะ Ultimate นะครับ โฟร์ wheel นะครับผมไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน กว่าโลแค่นั้นเองนะฮะไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน กว่าโลนะฮะป้ายแดงราคาเขาอยู่ที่ล้านห้าเก้านะเพื่อนๆล้านห้าเก้าล้านห้าแสนเก้าพันนะคะ วันนี้เหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับหายไปประมาณเกือบหกแสนเหมือนกันนะครับอ้าวคันต่อไปนะ มิตซูปาเจโร่นะครับตัวนี้ก็ได้ชื่อว่าขายดีดีของเขาเลยนะครับ สองจุดสี่ จี ที Plus นะฮะ สองจุดสี่ จี ที Plus ครับไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าโลแค่นั้นเองนะเพื่อนๆนะ ราคาป้ายแดงของเขาล้านสามห้านะเพื่อนๆนะล้านสามห้าวันนี้เหลือแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ไม่มีกว่าบาทนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับมาคันสุดท้ายคันนี้คันนี้นะฮะ Ford Everest นะครับ สองจุดศูนย์ Turbo Titanium นะเพื่อนๆนะ ป้ายแดงเขานะล้านสี่สามเลยนะ คันนี้หายไปเยอะสุดนะ หายไป เจ็ดแปดแสนเลยนะ วันนี้เหลือแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ ปี สองพันสิบเก้า นะเพื่อนๆนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสวยๆ พร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆแล้วนะครับ สี่คันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเคมาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะฮะ จากคันนี้ก่อนเลยนะครับ อ่า ให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบครับ คันนี้นะ Ford Everest สองจุดศูนย์ Turbo Titanium นะครับ เป็นรถสีน้ำตาลนะฮะ รถสีน้ำตาล แต่ว่าไม่ใช่น้ำตาลทองนะ เป็นน้ำตาลเข้ม สวยมากๆเลย สีสวยมากๆเลย เป็นสีแบบว่า โอ้โห เป็นสีน้ำตาลที่น่าใช้มากๆเลยคันนี้นะ เค แนะนำเลยนะฮะ เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับ Ford Everest เนี่ยฮะ มีสัญลักษณ์ Ford Everest แบบนี้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเคเปิดภายในให้เพื่อนๆดูนะครับ นั่นไง พอจะเปิดภายในแต่ละทีเนี่ยลืมอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเคเปิดภายในให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ประตูข้างหลังนี่ได้ได้เป็นเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ได้ฝาท้ายไฟฟ้าภายในได้เบาะหนังสีดำกว้างมากๆ มีแอร์ครบสามตอนสามแถวเลยนะ เพื่อนๆเย็นทั่วคันเย็นทั่วถึงกันแน่นอนนะครับ ใครหาอยู่นะฮะ สายลุยสายครอบครัวสายเดินทางนะครับ มาเอาไปเลยนะครับ คันนี้นะ โอ้โหน็อตยึดฝากระโปรงนะ เพื่อนๆดูเลยนะฮะ ไม่ขยับเลยสวยงามจริงๆนะครับ เคแนะนำเลยนะครับ อันนี้ช่องเก็บของนะครับ แล้วก็มีเก็บพวกเครื่องมือแม่แรงครบเลยนะครับ ส่วนยางอะไหล่เขาเนี่ยอยู่ข้างใต้นะเพื่อนๆนะ มียางอะไหล่อยู่ข้างใต้นะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้มียางอะไหล่อยู่ข้างใต้ ได้ครบครบเพียบเพียบพร้อมๆแบบนี้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่เอซุสนะครับ วันนี้ไม่ใช่ชาวไม่ใช่พี่ชาวลิตนะครับ เป็นเป็นเคนะครับเซลเคนะครับ สวัสดีครับพี่เอซุสครับ ครับผมโอ้โหอ่าไปดูภายในกันเลย เพื่อนๆ ภายในดูซิว่าเขาสวยแค่ไหน โอเค นี่ ได้เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะจากป้ายแดงเขาเลยนะเบาะเบาะสวยมากไม่ช้ำเลยเพื่อนๆ โอ้โห สวยจริงๆ ภายในสวยเลยเพื่อน ดูแลรักษาดีมากๆ สะอาดมาก สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ โอ้โห ใช้ถนอมจริงๆเลยนะครับ เจ้าของเดิม คันนี้ได้เออเป็นเบรกเบรกมือนะฮะยังไม่เบรกไฟฟ้านะครับ ปีเขาจะลึกหน่อยปีสิบเก้าแต่ตอนออกห้างนี่เขาคือเกือบล้านห้าเลยนะ วันนี้เหลือแค่ เหลือแค่หกแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ เพื่อนๆหายไปเกือบเจ็ดแสนนะเพื่อนหายไปเจ็ดแสนอ่ะ โอ้โห คันนี้ไม่แค่ แล้วพิเศษนะไม่แค่นะสี่หมื่นหกพัน
ราคาอะไรไหมจะไปดูตัวจริงราคาเดียวกันไหมครับ
กว่าโล สี่ โอเคครับ พี่อะไรฮะ ที่ถามมานะฮะ สวัสดีครับ พี่ ชาณชัยป่ะฮะพี่ชาณชัยชนาชัยป่ะฮะพี่ชนาชัยป่ะฮะ ถ้าถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะราคาในไลฟ์กับราคาที่ไปดูราคาเดียวกันเลยนะฮะคันนี้นะฮะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันพี่ ซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แท้นะ สี่หมื่นหกพัน กว่าโลเท่านั้นเองพี่ไม่แท้เลยนะครับพี่ครับนะครับสนใจมาดูตัวจริงได้เลยนะครับรถสวยจัดไม่แท้รับประกันไม่แท้นะพี่ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเจอย้อมแมวว่าจะต้องกลัวโดนหลอกนะครับมาซื้อที่นี่ฮะ CHAWALIT Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับ นะครับปลอดภัยมั่นใจแน่นอนนะครับพี่ชวลิตแกเป็นกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับเพื่อนๆซื้อไปเลยฮะผมอยู่กับแกมานานนะครับ นะครับแกดูรถให้เพื่อนๆแล้วนะฮะ แกได้ออกรายการกระบี่มือหนึ่งอ่ะ ปิดตาดูรถอ่ะครับผมเพื่อนๆปิดตาดูรถด้วยเลยได้เลยนะเพื่อนๆลองแบบย้อนไปดูในในรายการกระบี่มือหนึ่งนะครับอ่ะมาดูห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องตัวนี้โอ้โหเครื่องเดินเป็นเครื่องดีเซลนะฮะได้เครื่องดีเซลนะฮะเดินเงียบๆเดินเรียบๆแบบนี้เลยนะฮะไม่สั่นไม่กระตุกเลยเพื่อนเพื่อนและน็อตยึดฝากระโปรงนะฮะเดี๋ยวเคดูใกล้ๆนิดนึงนะฮะตัวนี้น็อตยึดฝากระโปรงขยับทำสีมานะฮะขยับแค่ทำสีนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะไม่ได้ชนหนักนะเรารับประกันโครงสร้างนะฮะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะซื้อรถที่เรานะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ พี่ชวลิตดูให้แล้วดูให้อีกนะครับอะไรนะฮะ
เท่าไหร่ครับ คันนี้ผ่อนเท่าไหร่ครับ
คันนี้ผ่อนนะฮะ คันนี้เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวนะถ้าฟรีดาวคือเข้าไฟแนนซ์เต็มเลยห้าแสนหกห้าหกแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับผ่อนสี่ปีอยู่ที่หมื่นหกนะครับผ่อนห้าปีอยู่ที่หมื่นสามนะครับผ่อนหกปีอยู่ที่หมื่นหนึ่งผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพี่อะไรครับเนี่ย
เจนนี่ครับ
พี่เจนนี่ครับสวัสดีครับครับ
พี่เซลที่ไลฟ์ตอนนี้ชื่ออะไรครับ
ครับ เซลล์ที่ไลฟ์ตอนนี้ชื่อเคครับเคฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่อะไรครับเนี่ย
เออชื่อ
อ๋อครับเคนะครับเข้ามาหาเคนะครับนะครับเดี๋ยวเคดูแลบริการให้นะครับนะครับพี่ครับนะครับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคานี้นะครับดูจากไลฟ์นี้ราคานี้เลยซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อผ่อนเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวเลยนะครับ นะครับ นะครับเพื่อนๆโอ้โหเอาไปเลยนะครับนี่นะฮะ Ford Everest คันนี้นะครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับราคาหนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันตอนเป็นป้ายแดงวันนี้เหลือแค่หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน คนจะผ่อนคนที่จะซื้อซื้อเอ่อซื้อไฟแนนซ์นะฮะมาผ่อนกับเคนะมีเงินเดือนนะมีเงินเดือนนะ มีเงินเดือนเอาถ้าห้าปีนะเงินเดือนสามหมื่นแล้วกันเงินเดือนสามหมื่นออกรถกับเคได้เลยนะไม่ต้องมีคนค้ำนะซื้อคนเดียวเลยครับผมอ่ะไปต่อเลยครับ คันนี้หน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะฮะ เจ้าเจ้ามิตซูปาเจโร่สปอร์ตนะฮะ สองจุดสี่ พัทนะครับนะครับ ตัวนี้ได้หน้าคล้ายๆเป็นหน้า Xpander แล้วนะครับ หน้า Xpander เขาจะมามีไฟตรงนี้ครับเป็นหน้าใหม่หน้าโฉมปัจจุบันแล้วฮะจะมีไฟไฟหน้าเล็กๆหล่อๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีไฟตรงนี้นะครับโอ้โหเขาเป็นเป็นรุ่นเดียวเลยที่ทำไฟเท่มากเลยนะฮะกับรถ พี พี วี นะจากค่ายมิตซูนะฮะโอเคคันนี้นะคันนี้นะราคาราคาป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน วันนี้เหลือ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไม่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าโลอ่าให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบครับผม โอ้โหคันนี้นะ ได้ยางนะได้ยางยางยางปียี่สิบสี่เลยแม็กขอบสิบแปดนะเพื่อนๆสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นะครับโอ้โห ได้ยางปียี่สิบสี่เลยเพื่อนๆนะแม็กขอบสิบแปดนะครับโอเคอ่ะมาดูอ่าแล้วก็ได้เซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดนะมีกล้องถอยด้วย นะครับมีกล้องถอยแล้วก็ได้เซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดแบบนี้เลยนะครับเวลาเพื่อนๆถอยหลังปลอดภัยและได้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โหรถ รถ เอส ยู วี อันนี้อะไรเอ่ย <laughs> โอเครถภายในกว้างเหมือนกันนะครับ กว้าง มากๆเลยนะครับ เหมาะกับการไปเที่ยวเป็นครอบครัวนะฮะไปเป็นหมู่คณะได้เลยนะครับวันนี้เคมานำเสนอรถครอบครัวนะฮะ พร้อมลุยพร้อมเดินทางกันเลยอ่าน็อตฝาท้าย ไม่ขยับเลยเหมือนกันนะครับคันนี้นะฮะบอกแล้วที่นี่ที่เราเลยนะครับมีแต่รถสวยๆรถที่ได้มาตรฐานรถคุณภาพเกรด เอ นะครับแบบนี้เลยนะครับจาก CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิตนะฮะ อ่าครับน้องนัทเตือนให้กดปุ่มซ้ายนะฮะ <laughs> โอเคครับเคยังงงๆอยู่นิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราเปิดภายในให้เพื่อนๆดูหน่อยนะฮะ โอเคคันนี้ได้เบาะหนังเหมือนกันนะภายในสะอาดมากๆเบาะไม่ช้ำเลยนะครับ ใช้น้อยมากใช้ถนอมมากนะครับโอเคคันนี้ได้ไมล์เท่าไหร่เอ่ย ไมล์วิ่งแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าโลนะหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกว่าโลนะครับ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับมี push start ได้ push start มีเบรกไฟฟ้ามีเบรกโฮด้วยนะครับจอเดิมๆจากโรงงานเขาเลยนะครับภายในสวยไม่แพ้คันเมื่อกี้เลยที่นี่บอกแล้วไงว่าเราเลือกแต่รถดีๆเลือกแต่รถสวยๆมาให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆซื้อไปไม่ผิดหวังแน่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเคแนะนำเลยนะครับ ที่นี่ฮะเราการันตีโดยพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะฮะนะครับแกเป็นผู้ชำนาญการทางด้านรถยนต์มือสองมามากกว่าสามสิบปีคันนี้ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้ได้เบาะไฟฟ้าด้วย เบาะฝั่งนู้นเป็นไฟฟ้านะฮะ อ่าได้เบาะไฟฟ้าทางฝั่งคนขับนะฮะทางฝั่งคนขับนะครับ สวยๆเลยได้จอกลางด้วยนะฮะมีจอตรงกลางด้วยแล้วก็มีแอร์สามตอนนะฮะ เพื่อนๆนะครับสะดวก สิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบเลยนะครับคันนี้นะครับ รถ PPV วันนี้ทุกๆคันเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆครบเลยนะครับ เพื่อนๆโอ้โห และเรายัง ยังรับประกันให้เพื่อนๆด้วยว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเพื่อนๆนะ โอเคอ่าดู ให้เพื่อนๆดู ดูดูห้องเครื่องหน่อยครับ นะครับโอ้คันนี้นะฮะ เครื่องดีมากๆขับดีมากๆปาเจโร่ ได้ชื่อว่าขับดีมากๆเลยนะผมเห็นเพื่อนๆบอกหลายคนแล้วที่ใช้ปาเจโร่แหมขับดีมากๆเลยนะครับโอ้โหน็อตใสๆเลยแบบนี้เลยนะน็อตใสๆไม่มีรอยแกะเลยนะครับ แบบนี้เลยโอ้โหฝากระโปรงเดิมๆสีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยรอยเม็ดอาร์จุดๆๆๆเรียงตัวอย่างนี้เลยนะครับ ได้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆซื้อไม่ต้องกลัวนะฮะ เนี่ยนะฮะว่าว่าเราคัดให้แล้วนะครับคัดให้เพื่อนๆแล้วนะครับ รถสวยๆแบบนี้ที่นี่เลยนะครับ โอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับ กับเจ้าปาเจโร่นะ สองจุดสี่ จี ที นะครับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อผ่อนนะครับสี่ปีผ่อนอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ ห้าปีผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับหกปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เจ็ดปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผมเพื่อนๆมีเงินเดือนผ่อนที่ห้าปีนะมีเงินเดือน เงินเดือนสัก สามหมื่นห้าพัน นะเหมาะกับเคได้เลยนะครับผมอ่าคันต่อไปเลยรอๆเลยนะครับ ตัวนี้แพงสุดเลยนะฮะตัวแพงสุดเลยแล้วราคาเขาเหนียวแน่นราคาเขาแข็งมากๆเลยนะครับ ราคานะฮะตัวนี้นะครับ Isuzu Mu X นะฮะตัวนี้เป็น โฟร์ wheel เครื่อง สามพัน Ultimate นะครับใหม่แค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลนะราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆมาเอาไปเลยนะ ป้ายแดงเขานะล้านห้านะล้านห้าล้านหกเลยนะวันนี้เหลือ ล้านเดียวเหลือล้านเดียวนะล้านเดียวมีทอนนะล้านเดียวมีทอนนะ ราคาเขา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมอ้าวนให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบครับ โอ้โห มาดูฮะคันนี้ได้สีบอลเงินที่ออกเทาๆนิดๆนะครับสวยงามจริงๆผิวพรรณสวยงามรถคันนี้ไม่เคยทำสีเลยรถสวยเดิมเดิมเลยแทบจะไม่เคยทำสีเลยสวยสีสัน เนื้อตัวเขาเงางามแบบแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆดูภายในกันหน่อยคันนี้ก็ได้เบาะท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับ อ่ เจ้าของเดิมปูพรมเข้ารูปมาแบบนี้เลยนะครับ ดูเรียบหรูดูดีมีสไตล์เลยนะครับ ตัวเขาดูแข็งแกร่งแต่ภายในเขาดูเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับเพื่อนๆเคแนะนำเลยนะครับคันนี้นะ MU-X นะ ขายดีตลอดกาลเลยนะตั้งแต่ MiU เซเว่นมาจน MU-X มาดูหน่อยครับว่าโอ้โหโครงสร้างของเขานะครับ โอ้โหน็อตยึดฝากระโปรง นะครับรอยอาร์คฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับโอ้โหเรียบร้อยมากๆเลยไม่เคยแกะเลยไม่เคยทำสีเลยนะครับเพื่อนๆได้ไปไม่ผิดหวังหาอยู่ไม่ผิดหวังมาที่นี่เลยที่เราเลยนะครับคันนี้ได้ท่อคู่แต่งเท่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห ดูความหล่อของเขาหน่อยนะฮะ ท่อคู่แต่งเท่ๆหล่อๆแบบนี้ นะครับเป็นตัว โฟร์วิว ด้วยนะครับ นะครับภายในได้เบาะ หนัง โอ้โหสีชานะฮะสีชาเข้มๆหน่อยนะครับสวยงามเรียบหรูดูดีมีสไตล์มากๆเลยเพื่อนๆมาจัดกันได้เลยนะครับ เบาะสวยงามมากๆไม่ช้ำทั้งสามคันที่ผ่านมานี่เบาะโอ้โหกินกันไม่ลงเลยนะเคเคเชียร์ทุกคันเลยนะแล้วแต่คนชอบนะใครชอบคันไหนก็มาจัดไปนะใครชอบคันใครสาวกฟอร์ดก็จัดฟอร์ดนะใครสาวกปาเจโร่มิตซูก็มาจัดนะครับใครสาวก MU-X อีซูซุก็มานะมาเลยนะครับสวยทุกคันเลยนะครับ สวยจริงๆเลย นะครับตัวนี้ได้ โฟร์วิว ด้วยฮะเป็นปรับสองขับสองขับสี่ได้นะฮะได้ไมล์หกหมื่นกว่าโลนะคันนี้ไมล์หกหมื่นกว่าโลนะนะเพื่อนๆนะไมล์แท้นะถ้ามามาเจอ ไมล์ไม่แท้นะเรารับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหสวยจริงๆนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับนะครับมี เบรกไฟฟ้าเบรกโฮครบเลยนะฮะหน้าจอเดิมจากโรงงานเขามาเลยมาเลยนะครับเรียบหรูดูดีมีสไตล์พร้อมลุยลุยก็ได้ พอเข้าไปข้างในจะดูหรูก็หรู โอ้โหดูดูหรูดูแพงเลยนะครับ โฉมนี้ฮะ MU-X โฉมนี้เขาทำมาได้ดีมากๆเลยเคแนะนำเลยนะเพื่อนๆหาอยู่ไม่ผิดหวังนะคันนี้ได้ได้แม็กนะแม็กแม็กขอบยี่สิบนะได้แม็กขอบยี่สิบ ยางปียี่สิบสี่เลยนะได้เพื่อนๆได้ใช้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคันนี้ได้แม็กยี่สิบยางปียี่สิบสี่นะครับโอ้โห พูดไปแล้วอยากจะซื้อเองนะฮะแต่ตอนนี้ตังยังไม่ถึงนะ <laughs> อยากจะซื้อเองแต่ตังโอ้เดี๋ยวต้องให้น้องนัดเตือนนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเจเปิดให้ดูครับโอเค ฝากระโปรงห้องเครื่องนะครับเพื่อนๆอ่า นี่เลยอ้าวมาถ่ายให้เพื่อนๆใกล้ๆ หน่อยครับอ่าให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยครับโอเค คันนี้น็อตยึดฝากระโปรงเคดูใกล้ๆนะฮะไม่ขยับเลยนะครับเพื่อนๆดูเลยนะครับไม่หลอกกันแน่ๆนะแน่นอนครับนี่น็อตยึดแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเลยนะครับเพื่อนๆดูดูที่เคชี้ได้เลยนะครับ โอ้โห นี่มีแผ่นเพจอยู่ครบเลยแผ่นเพจอีซูซุนะครับ นะครับโอเคแล้วก็มีน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีรอยไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะ นะครับเดิมๆแบบนี้เลยเพื่อนๆซื้อจากเรานี่เราเปิดให้ดู เราเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมแล้วยังออกใบกล้าการันตีแล้วพี่ชวลิตแกก็ยังการันตีรับประกันการซื้อคืนถ้าหากรถมีช่ำนะ นะเพื่อนๆมาเอากันไปเลยนะครับโอ้โหพูดมาสามคันนี้ ทุกคันเลยพูดไม่ออกเลยทุกคันเลยสวยทุกคันเลยอ้าวคันต่อไปเลยครับ นะครับ โอ้โหนิสสันเทอร่านะครับ สองจุดสาม วี แอล นะ โฟร์ wheel drive นะ ราคาป้ายแดงเขานะ หนึ่งแสนสี่หมื่น หรือไอ้หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นนะหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นวันนี้วันนี้เหลือแค่แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับไม่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ไม่เจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันกว่าโลอ้าววนให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบครับผมโอ้โหคันนี้ได้สีขาวสวยเลยสีขาวสวยแบบนี้เลยสวยมากๆเพื่อน มาไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้เคดูแล้วโหเคยังชอบเลยอ่ะ โอ้โหแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเขาเลยนะ วี แอล นะ โฟร์ wheel ด้วยนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเขาเลยเป็นตัว วี แอล เป็น โฟร์ wheel นะครับ อ๋อคันนี้มาได้เบาะไฟฟ้าด้วยไม่ใช่เบาะไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้า คันเลยนะครับผม น็อตยึดฝากระโปรงอ้าวดูภายในก่อนก่อนจะข้ามไปน็อตยึดฝากระโปรงดูภายในกันก่อนนะครับ ภายในได้เบาะหนังนะครับโอ้โห สวยมากๆน็อตยึดฝากระโปรงท้ายโอ้โห เดิมๆแบบนี้เลยเพื่อนๆโอ้โหสวย สวยจริงๆสวย อืมพี่ชาวลิตแกเลือกรถมาได้แต่ละคันนี่โอ้โหเพื่อนๆ อยากให้มาดูตัวจริงนะแนะนำเลยนะมาดูตัวจริงนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะถ้าดูตัวจริงแล้วไม่เหมือนมาดูตัวจริงไม่เหมือนที่เคพูดนะ มาตีได้เลยนะมาตีกันได้เลยมาเตะกันได้เลยนะครับนะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวดูเราให้เพื่อนๆดูภายในหน่อยนะครับ ภายในตัวรถ <laughs> ภายในนี่ได้เบาะหนัง เบาะหนังสวยๆสีดำแบบนี้เลยโหเขาเย็บ เขาออกแบบมาได้หรูมากเลยเคเข้ามาทีแรกโอ้โหทำไมมันหรูจังอย่างกับโรงแรมห้าดาวเลย luxury มากๆเลยนะเพื่อนๆนะ เข้ามาเหมือนแบบได้นั่งเก้าอี้เก้าอี้เออ ผู้จัดการเลย <laughs> เก้าอี้ผู้อำนวยการสวยมากหรูมากดูดีมากๆเลย เขาได้ได้หนังแดงตัดสีดำนะออกแบบมาได้สวยจริงๆสวยจริงๆเลยนะครับ นี่ ไมล์เท่าไหร่นะไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดพันโลนะรับประกันไมล์แท้นะครับ รับประกันไมล์แท้นะซื้อกับเราเรารับประกันไมล์แท้นะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวโดนย้อมแมวไม่ต้องกลัวโดนกรอไมล์นะครับเรากล้ารับประกันไมล์แท้ทำไมไม่แท้เรากล้าซื้อคือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะเพื่อนๆโอ้ภายในนี่ เคบอกได้เลยอย่างกับป้ายแดงเลยเพื่อนๆ ภายในนี่อย่างกับป้ายแดงเลยเนาะสวยมากๆเพื่อนๆซื้อซื้อคันนี้เพื่อนๆเล่นรถประมาณนี้เพื่อนๆซื้อรถประมาณนี้คือเพื่อนๆไม่ขาดทุนเยอะเพราะคนที่ซื้อป้ายแดงมาเขาขาดทุนให้แล้วให้เราไปแล้วนะคันละห้าหกแสนนะที่เคพูดมานะที่เคพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะขาดเขาขาดทุนให้เราแล้วอ่ะ แล้วแบบนี้จะไม่เอาได้ยังไง แบบนี้จะไม่ซื้อได้ยังไงอ่ะเพื่อนๆโอ้คันนี้ได้เบาะไฟฟ้าด้วย โอ้โหสวยจริงๆสวยมากๆเลยนะครับ สาธยายความสวยทั้งสี่คันมานี่ กินกันไม่ลงเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะฮะ โอ้เดี๋ยวเคเปิดห้องเครื่องให้ดู โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เคเปิดห้องเครื่องให้ดู ปึ๊บอันนี้อันนี้อันนี้ขัดข้องทางเทคนิคนิดหนึ่งนะฮะโอเคห้องเครื่องนะฮะ โอเคเพื่อนๆดูเลยนะฮะโอ้โหสวยจริงๆเมื่อกี้พี่ชวลิตแกทำคลิป ละเอียดไปแล้วเพื่อนๆไปดูย้อนไปดูคลิปของพี่ชวลิตก็ได้นะครับ ซี อี โอ ของเรานั่นเองนะครับ คันนี้น็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆไม่ขยับเลยนะครับ มีแก้มซ้ายขยับทำสีมานิดนึงนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาขยับทำสีมานิดนึงนะเคพูดตรงๆไม่หลอกนะ ครับผมเพราะเคได้รับมอบหมายจากพี่ชวลิตนะมีอะไรให้พูดตรงๆกับลูกค้านะครับแต่เครับประกันว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะเพื่อนๆมาซื้อกับเราปลอดภัยแน่แน่นอนเพื่อน เพื่อนๆโอ้โห แนะนำเลยนะครับ ซื้อกับเราปลอดภัยยังไงนะเพื่อนๆนี่เลย เดี๋ยวเคบอกอย่างนี้เลยฮะซื้อกับเราปลอดภัยยังไงนะ นี่ลายเซ็นพี่ชวลิตนะฮะกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะนะครับแกเป็นกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองแกเป็นผู้มีประสบการณ์ทางด้านรถยนต์มือสองมามากกว่าสามสิบปีนะซื้อรถมามากกว่า สามหมื่น คันเลยนะครับและแกออกใบรับประกันตัวนี้ให้เพื่อนๆนะรับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวสวมซากสวมทะเบียนโอนได้ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วซื้อรถที่เรานะ นี่ เรามีเล่มทะเบียนตัวจริงทุกคันให้เพื่อนๆดูนะคันไหนไม่มีเล่มทะเบียนนั่นหมายถึงว่าเราปิดบัญชีแล้วเล่มเล่มยังไม่มานะแต่เพื่อนๆมั่นใจได้เลยเรามีเล่มทุกคันให้เพื่อนๆสามารถโอนได้นะซื้อรถต้องดู เล่มทะเบียนตัวจริงนะฮะครับผมซื้อบ้านต้องดูโฉนดนะครับซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียนสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้ครับผม
เดือนสองพันเจ็ดออกคันไหนได้บ้าง
เงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน ออกคันไหนได้บ้างครับพี่อะไรนะครับ
พี่หน่อง
พี่หน่องสวัสดีครับเงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน ออกคันไหนได้บ้างใช่ไหมครับพี่หน่องทิ้งเบอร์ไว้ครับเดี๋ยวเคโทรไปคุยนะหรือว่าโทรหาเคก็ได้นะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์นะครับพี่หน่อง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์นะครับเดี๋ยวเคโทรไปคุยนะฮะนะครับพี่ทิ้งเบอร์ไว้หรือโทรหาเคนะฮะ อ๋อคันนี้นะเคเคบอกราคายังไม่บอกราคานะน้องนัท น้องนัทบอกว่าบอกราคาหน่อยนะฮะโอเคนะเพื่อนๆฟังดีๆนะคันนี้นะ นิสสันเทอร่า โฟร์ wheel นะ สองจุดสาม วี แอล นะราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะซื้อสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะซื้อผ่อนนะผ่อนสี่ปีอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ห้าปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน หกปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เจ็ดปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ผ่อนยาวสุดเอ่อเจ็ดปีนะมีเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน เหมาะกับเคได้เลยนะแต่ต้องผ่อนเจ็ดปีนะเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน นะคันนี้นะโอเคพี่น้องแล้วเดี๋ยวเคโทรหานะพี่พี่น้องทิ้งเบอร์ไว้นะทิ้งเบอร์ไว้นะครับเคแนะนำด้วยสี่คันนี้นะฮะแนะนำเลยนะฮะสี่คันนี้นะสวยทุกคันสวยทุกคันมาไม่สวย ไม่ดี ตีเคได้เลยนะครับ เพราะเคไม่มีเงินให้ปรับนะฮะ <laughs> ครับผมอ่ะเดี๋ยวเคสรุปให้นะครับเดี๋ยวเคสรุปให้นะครับ โชว์รูมเราอยู่ที่ไหนโชว์รูมเราอยู่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาเยื้องๆกันนะครับ อ่าหรือว่าใครจะสังเกตโลตัสศาลายาก็ได้นะครับโลตัสศาลายาห่างจากเรามาถึงโลตัสศาลายาวิ่งมาอีกหนึ่งกิโลอยู่ฝั่งเดียวกันกับโลตัสศาลายานะครับหนึ่งกิโลนะฮะเราอยู่ทางซ้ายมือนะครับฝั่งตรงข้ามของเราเป็นปั๊มบางจากนะเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับนะครับโอเคโชว์รูมเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นนะครับใครจะมาเช้ากว่านั้นนะครับใครจะมาดึกกว่านั้นนะครับโทรหาเคนะศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์นะครับเซลเคนะถามหาเซลเคเลยนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเคสรุปให้เลยนะครับช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับสี่คันนี้นะครับ คันนี้นะฮะ นิสสันเทอร่านะครับเป็น โฟร์ wheel นะฮะเครื่อง สองพันสาม วี แอล ท็อปสุดนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะฮะไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะซื้อสดไม่เสียแวตนะครับอ่า คันนี้นะฮะ มิว เอ็กซ์ นะฮะเป็น โฟร์ wheel เหมือนกันนะครับเป็น โฟร์ wheel นะครับเครื่อง สามพัน นะครับ Ultimate Top สุดเหมือนกันครับ ไมล์ หกหมื่นสี่พัน กว่าโลราคา เก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาจัดกันได้เลยนะซื้อสดไม่เสียแวตนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมอ่าแล้วก็คันนี้ครับมิตซูปาเจโร่ สองจุดสี่ จี ที นะครับไมล์แสนสี่นะครับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวนี้ได้หน้าใหม่แล้วนะครับหน้าใหม่หน้าปัจจุบันและหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ซื้อสดไม่เสียแวตนะครับเจ็ด จัดเอ่อเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับอ่าคันนี้เลยนะครับฟอร์ดนะครับอึกถึกทนนะครับ แข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครนะครับฉายาเขานะฮะ Ford Everest นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองจุดศูนย์ เทอร์โบไทเทเนียมนะครับ ไมล์เขาแค่ สี่หมื่นหกพัน กว่าโลนะเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ สี่หมื่นหกพัน กว่าโลนะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆแล้วเดือนเดือนเดือนเจ็ดนะเดือนหน้าเดือนแปดเหลืออีกสี่เดือนนะฮะใกล้เทศกาลนะฮะปีใหม่นะฮะใคร เล็งอยู่หาอยู่รถ พี พี วี นะรถครอบครัวนะเดินทางไปเหนือล่องใต้นะเคแนะนำสี่คันนี้เลยนะครับสวยทั้งนั้นนะสวยๆไม่น้อยๆสวยทั้งนั้นไม่น้อยทั้งนั้นนะรถรถที่นี่นะเราการันตีโดยพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งนะแกเป็น ผู้ชำนาญการทางด้านรถยนต์มือสองมามากกว่าสามสิบปีนะแกดูให้เพื่อนๆหมดแล้วนะครับและเคก็มาซื้อเคเดี๋ยวเคพาเพื่อนๆดูทุกซอกทุกมุมเลยว่ารถดีๆเป็นยังไงรถไม่ชนเป็นยังไงนะครับเคฝากไว้ด้วยนะครับนะครับนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวฝากเจ้าสักสี่คันนี้แล้วเดี๋ยวเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้เคลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ